เดี๋ยวทุกคนผมแค่คู่ผมจะได้มาครับ Lucky Block จำกินน้ำแข็งก่อน
ไม่เสียวฟันเหรอทำไมอ่ะ
Lucky Block เขาฉันใช้ อะไรสักอย่างไอ้คอเกตเยสวันคอเกตยังไงล่ะ
กูก็ใช้คอเกต
เสียวฟันเหรอ
เสียว
ช่างเถอะโอเคเรามาเปิด Lucky Block ฟาเบิล
อ้าว <laughs> แฟเบอร์สักอย่างอ่ะจำไม่ได้มันอ่านยากมากเลยไม่รู้มันแปลว่าอะไรนะครับซึ่ง
แล้ว เรียกง่ายๆว่าเรียกไงว่า Lucky Block มาเข้าใจ
บอกเลยว่า Lucky Block เป็น Lucky Block ใหม่ไม่เคยเห็นเหรอเนี่ย Lucky Block ใหม่อ่ะดูดิเห็นไหมเนี่ยโคตรสวยเลยมัน
นี่เราอันนี้เราเปิดไปแล้วนี่หรอ
ไม่เคยเนี่ยข้างในมันเรืองแสงดูดิเป็นไฟด้วยเนี่ยฮะ
แล้ว นี่เปิดแล้ว
ไม่เคยมันเพิ่งอัปเดต
กู ก็มีไฟได้
ไหนอ่ะ โอ้โหตื่นเต้นจังเลยบอยมีไฟได้ด้วย
ว้า
โอเคทุกคนลองสังเกตดูดีนะครับว่าตาผมกับตาบอยเนี่ยใครสวยกันแน่นอนว่าตาบอยแบบตาเหล่ตาผมสวยก็เยอะโอเคนะวันนี้นะครับเราก็มาสู้กับไม้กันนะครับตอนแรกนะครับเราสู้กับต้นไม้ไปแล้วแต่รอบนี้เรามาสู้กับไม้นะครับซึ่งต้นไม้กับไม้มันก็
ว
ไม่เหมือนกัน
เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันอันนี้มันเป็นไม้แปรรูปไงนั่นมันเป็นต้นไม้แต่ว่านี่คือไม้แปรรูปเราไปเอาของเลยดีกว่าซึ่งจะมีกล่องลบ5แล้วก็กล่องบวก5นะครับตอนแรกมีคนบอกว่าให้เราสู้กับปลวกนะครับแต่ว่าขี้เกียจอะไว้วันหลังละกันนะครับก็เลยมาสู้กับไม้แทนกันไปก่อนคือคนนั้นที่เขาเม้นคือแบบมีคนดันจะมาถึงแบบเม้นบนสุดแบบตั้งแบบ24ไลค์อะ
เป็นการต่อสู้ที่สนุกมาก
<laughs> ตอนแรกก็จะทำอะไรแต่ว่าไว้ก่อน
แต่ถ้าคุณอยากได้สิทธิพิเศษสมัครสมาชิกแล้วบอกอีกทีใช่ไหม
มาบอยจะเปิดกล่องลบหรือกล่องบวกก่อนหรือกล่องธรรมดาก่อน
ของลบก่อนผมชอบดวงร้ายก่อน
โอเคได้เลย มากล่องลบกัน
ต้องสลัดดวงร้ายก่อนหนึ่ง
สลับกันสลับกันเราต้องสลับกัน 1
มาหนึ่งสอง
2 3
สาม
อึ๊บว้าย
<laughs> กูจะไม่มีวันตาย
<laughs> โอ้ยบอยกล่องไหลแล้วบอยเมื่อกี้เปิดบอยเปิดได้อะไรอ่ะอ๋อซอมบี้เดี๋ยวนะชุดคุ้นๆเฮ้ย
คอนบ๊อบไง
ชุดอะไรวะ มัน
มังกรไง
อ๋อชุดมังกรอ๋อ ชุดมังกรน่ารักจังวะ
ไอ้โกดบ๊อบ
มากล่องลบกันต่อไปโอ้โห
โอ้จักบ๊อบเอาไม่ใช่บ๊อบนี่โกดบ๊อบแล้วก็กูนบ๊อบ
ซอมบี้ยักษ์ ไหนโกดบ๊อบ <laughs> ใช่เหรอ
อันนี้
<laughs> ไหนโกดบ๊อบผีบ๊อบแล้วนี่ผีอะไรอ่ะ
คุณบ๊อบ
โอ้ <laughs> แต่ละตัวอะไรวะเนี่ย
เอาเลยยูนิคอร์นบ๊อบ
อันนี้ตัวอะไรเนี่ยยูนิคอร์นอ๋อแต่ละตัวโอ้โหผีมึงเยอะแล้วเนี่ย
กล่องลบไม่เจอแต่อะไรอย่างงี้
ไหนต่อไปอ๋อนี่ตัวเดิม หน้าคุ้นๆเหมือนอนิเมะสักอนิเมะเรื่องหนึ่งอันนี้คอยนะครับโอเค
อะไรนี่ไง ก็
ว้าย <laughs> เรื่องอะไร
ไอโตเกียวกูไง
โอเคนั่นแหละผมไม่รู้จักนะครับมากล่องบวกของเรา
เราเคยช่วยมันไปแล้ว
อุ้ย โอ้โหกล่องบวกเรื่องนี้โคตรดีเลย End Portal สุดยอด
เกมกองบวกกูไม่ได้อะไรเลยเว้ยเอาได้หัว
ได้แล้วรองเท้าดากอน ใส่แล้วไม่มีอะไรเลยเป็นตีนมังกรน่ารักนะ
กูได้หัวมังกร
เฮ้ยน่ารักเอาจริงน่ารักมากเลยพอใส่แล้วมันน่ารัก
เป็นหัวมังกรเหรอน่ารักเหรอ
ไม่หมายถึงเธออะ
เนี่ยเดี๋ยวเด็กก็จิ้นเนี่ย
อุ้ยธนู power V V เท่าไหร่วะไม่รู้แต่ X กับ10 V ไม่รู้
V 5 V คือ5
อ๋ออุ้ยบอยเก่งเลยอ่ะ
เปล่าวะ
อ๋อนี่โค้ดไม่รู้อ่ะ5แหละมั้งเออน่าจะ5ใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับอุ้ยบอยคิดว่าไม้น่าจะสามารถบวก
เฮ้ย
lucky block ได้นะ เอาบวกไม่ได้ไม้บวกไม่ได้นึกว่าบวกได้
อะไรนะ ไม่ใช่ Lucky Block ไม้มันคือ Lucky Block ไม้
คือ lucky block ไม้คืออะไรวะเนี่ย
ไม้คือ
มากล่องธรรมดาของเราอุ้ยตัวอะไรอ่ะ
โอ้โห อะไรวะ
โท
โชว์บ๊อบ
ใช่
เฮ้ยดาบดาบมันดาบมันดาบมัน
โอ้ยรำคาญซอมบี้อะเนี่ย
ไม่เจอ
โอ้โหเกลือมากเลยอ่ะไม่ได้ชุดเหมือนซอมบี้เลยอุ้ย diamond เอามาทำอะไรวะเนี่ย อะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้นเหรอมันบอกว่า somewhere สักที่หนึ่งอ่ะสักที่หนึ่งอะไรสักอย่าง
ว้ายลูก
<laughs> นั่นแหละสักที่มีคนโง่ล่วง
ไอ้ กูเล่นมุกเฉย
อ๋อเล่นมุกอะไรอ่ะอะไรหรอมาเอ้ยเดี๋ยวโอ๊ย อ๋อ Nether Star มาเราเอา Nether Star มาบวก lucky block 100บวกกันนะครับนี่ได้มา100บวกนะ
มันจะไม่ได้หรอกเฮ้ยหมา
100บวกได้ชุดมาชุดอะไรอ่ะเดทอะไรอ่ะไม่รู้อ่ะอู้แต่ชุดเท่มากเลย
ที่
โอ้โหไม้หรือว่าไม้ที่สามารถบวกได้ ไม้แปรรูปบวกไม่ได้นะครับสรุปทำไมหมามาเดินหาเราเนี่ย ระวังหมาบอยกัดนะอุ้ยทีนที โอ้ยเป็นทองนี่แหละเอามาทำอะไรก็ไม่รู้นะครับเอามาอวดเล่น มาเราเปิดกล่องทั้งหมดมาได้เลย1กองนะครับ
เฮ้ย
ดาบอะไรอ่ะดาบอะไรวะ
ว้าย
มันคือดาบอะไรอ่ะ ไหน มันเหมือนอะไรวะอ๋อดินสอ ดาบดินสอเหรอใช่เหรอมันเหมือนดินสออ่ะไม่รู้สิไม่เข้าเลยเหรอ
ไม่เข้า
โอ้จบแล้ว damage 12นะเว้ย อันนี้ก่อเหล็กธรรมดา ทำอะไรอ่ะวิดาเอ้ยรองเท้าอะไรวะ รองเท้าไหนดีกว่าเดี๋ยวดูแป๊บนึง อันนี้ใส่แล้วเพิ่มเกราะ
เฮ้ย
อันนี้ก็เพิ่มอันนี้ดีกว่ารองเท้าดราก้อนดีกว่าโอเค อะไร
ไม่ไหน
อุ้ยธนูต้องลองยิงกันละเอื้ออุ้ย
ไม่เข้าดิ เฮ้ยไอ้ที่
<laughs> กูเป็นคนจุดเองแหละ อ้า โอ้โห เกือบโอเคมาครับเปิดต่อโอ้โหสมุด enchant อุ้ยหมาเฮ้ยผีหัวหายบอย ผีหัวหาย มันหัวหายใช่ไหม
เฮ้ยผีไม่มีหัวผีไม่มีหัว
เออ อุ้ยโอ้โหไม่ drop ของด้วยนอกจากไม่มีหัวจะไม่มีของอีก
อย่าปวดนะ
<laughs> อุ้ยเนี่ยไอชุดเกราะซอมบี้ตัวเนี้ยกาก หน้าเหมือนอะไรเนี่ย เหมือน
นาที
ฮะ
เดี๋ยวคอยดูนะเดี๋ยวกูคาน
เลือดเหรอ
เอาใหม่ แทงมึงก่อน
โอ้ย โอ้
นี่ไงแล้วผ่านแล้วผ่านแล้ว
สุดยอดไปเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ยอดไปเลย
โอเคไหมครับเปิดต่ออุ้ยตัวอะไรอ่ะวิสาดบ๊อบอุ้ยวิสาดแปลว่าอะไรวะจำไม่ได้
ปีศาจตัวพ่อมดแม่มดนั่นแหละ
เออใช่ใช่เออใช่ใช่ใช่
ใช่พ่อมด
วิส
เฮ้ยนี่ไงพูดถึงปีศาจ
อะไรอ่ะโอ้โหดาบบ๊อบที่มันแตกหักดาบกากๆ damage 5เอาไปเลยเฮ้ย ตัวอะไรอ่ะอันนี้มันเป็นตัวในคริสต์มาสเปล่าวะเราต้องลอง craft ดูนะครับ
วีวิทวีลูวีดิกิสมัสวี
เฮ้ย หุย น่ารัก อุ้ยเดี๋ยวนะอยากได้ไม้อ่ะโอ้ยตาลบอดยิงจำแพ้เลยเนี่ยบอยขอไม้หน่อยเออ
ไง
ขอบคุณขอบคุณเดี๋ยวลอง craft ดาบดูมันจะมีดาบไหมมันมีพั่วว่ะเฮ้ยพั่ว damage 11เองไม่เป็นไรเราชุดดีกว่า ตอนนี้เรายังไม่มีกางเกงนะครับ โอเค โอ้แล้วก็ โดนขังแล้วครับ <laughs> หมวกน่ารักไหมดูดิหมวกคริสต์มาส <laughs> น่ารักแต่ว่ามังกรน่ารักกว่าแต่ไม่เป็นไรแต่คนข้างในน่ารักกว่า
หมวก
จะไอ้ทำไมนักหนาเนี่ย อะไรอ่ะอันนี้กางเกงอะไรวะ ใส่แล้วอันนี้ใส่แล้วกอดทองเยอะกว่าแล้วอันนี้ล่ะ อันไหนนะลืมอ๋ออันนี้ดีกว่างั้นเราไม่ต้องใส่กางเกงนี้นะครับเฮ้ยลืมครับพั่วมาโชว์เล่นเลยเพราะว่าไหนๆมันก็ทำไม่ได้ละมา ไหนพั่ว มันเป็นพั่วธรรมดาโอ้ยผีปังเลยเนี่ยโอ้ย มาเหลือต้อง47กล่องหุ้ยอะไรอ่ะได้มาอีกแล้วอันนี้เป็นหูเอวอ่ะ หุ้ย หูเอวครับจะได้อะไรอ่ะ ได้หูเอว ครับเอวได้หูเอวหุ้ย อ๋อ
โอ้ว้าว
ไอซอมบี้ที่เราฆ่ามันตัวแรกมันเป็นเอวนี่หว่าบอยนี่ไงดาบเอวโอ้โห
ช่วยด้วย
ชุดกานะไอพวกชุดเอวเนี่ย
ไอตัวนี้มันฆ่าไม่ได้
ทิ้งไป โอเคเฮ้ยอะไรอ่ะหุ้ยดาบยูนิคอร์น <gasps> หุ้ย บอยดาบยูนิคอร์นดูดิ หุ้ยยูนิคอร์น เนี่ยเรืองแสงฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้ง <laughs>
ตีไม่เข้าเหมือนเดิมอะ
damage 20ไปนะเว้ย
เอาดิเอาดิมึงเข้าวะของมึงเข้าปะ
โอ้ไม่เข้าเหมือนกันน่ะอะไรอ่ะ
เสมออ่ะ
ไม่เข้าแต่ไม่เป็นไรเราค่อยถอดชุดก่อนนะครับ
ก่อน
<laughs> อันนี้เนื้อวัวอุ้ยทีตกใจหมดนึกว่าจะระเบิด ปลา
เฮ้ยนั่นน่ากูมาวะ
ธนูอีกแล้ว Power V เหมือนกันมีแล้วนะครับอันเดียวกันเลยอุ้ยโอ้ยอุ้ยทำไมมันระเบิดแรงจังเลยอ่ะ
ว้าว
เฮ้ยหรือคิดเอง คิดเอง
เข้าเลย
เราสามารถจุดไฟมันได้ไหม อ้าวไม่ได้อ่ะยิงนัดเดียวคือ creeper ตายเลยอ่ะอ๋อไม่ตาย หลบอยู่ในพุ่งหญ้าคิดว่าไม่เห็น <laughs> ยิงไปหาบอยมันไม่ระเบิดอ่ะ โอ้ไม่ดุเลยอ่ะอุตส่าห์ยิงโดนบอยเหลือ38
ซ้ำเปลี่ยนใกล้เคียงกันเลย
ใช่ ใกล้เคียงฮะ ปืนเหรอ อุ้ยมีปืนด้วยโอ้ย อะไรอ่ะอันนี้คืออะไรวะอ่านไม่ออกต้มหูเหรอ อุ้ยอะไรอ่ะ อุ้ยบอย มันคืออะไรวะหัวดีกว่าไอหัวตัวเล็กหรือเปล่าวะแวมไพร์เอ้ยหัวดีกว่านี้จริงด้วยอันนี้ดีกว่านะครับ อ๋อแวมไพร์เฮ้ยชุดเท่ว่ะ
รุ่นไหนดีสุดว่าผมสงสัยว่าว้าย
โอเค มาโอ้โหจบแล้วเปลี่ยนเป็นเกงกากกว่าเดิมเป็นเกงเราดีด้านเดิม อันนี้ดาบอันนี้กันนะครับดาบเอลดาบกากๆนะครับ
ขอคนอากาศไปมึง
<laughs> อุ้ย ใช่หมอคนกากๆแบบมึง
มึงอ่ะ
อันนี้ได้ไอ้นี่อะไรกันละ ต้นชาร์จแต่ละอย่างหลังๆนี้เริ่มเกลือแรกๆนี่เริ่มดีหลังๆนี่เกลือยับนะครับ <laughs> บล็อกเหล็กอุ้ยแอปเปิลทองชาร์จโอ้ยได้มา32กองไก่เปิลทอง1กอง
ขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อย
ไม่ให้อ่ะให้ก็ได้ให้อ่ะให้
ขอหน่อย
อ่ะเอาไปลูกเดียวพอ <laughs> โคตรงกอ่ะโอ้ย มันติดตามหมด
ก็ให้ไง
ให้อ๋อเราต้องแบ่งปันกันไง อันนี้อะไรอ่ะไปแลกแล้วอ่ะ ลองคราฟดูนะครับคือแบบแร่เยอะมาก อ๋อเป็นหมวกธรรมดานี่หว่า เราลองคราฟรองเท้าดูแล้วกัน
อุ้ยตัวอะไรวะเนี่ย
ปึ๊บโอ้รองเท้ากากกว่ารองเท้าดากก็เราดีกว่า เดี๋ยว
บอก
ตัวอะไรอ่ะ เหมือนไอ้นั่นเลยอ่ะ ตัวเขียวยักษ์ๆอ่ะ อุ้ย รองเท้ายูนิคอร์นโหโคตรดีเลยอ่ะ <laughs> มาต่อไปอันนี้เป็น อันนี้ดีกว่านะครับอันนี้กากอันนี้ก็กากทิ้งไปโอเค มา15กล่องแล้วนะอันนี้เป็นยาถ้ากินแล้วจะบวก1ฮิวเหรอ ใช่ไหม อุ้ยอันนี้มันเอฟเฟกต์ที่มันไม่ตายนี่ที่มันสามารถชุบตัวเองได้อ่ะ
แล้วมึงกินไปแล้วไหมเหรอ
เออใช่กินไปแล้วแล้วทีนี้มันรู้ไหมอะไร มัน infinity effect มันอะโอเค
ไงขอ
อุ้ยอันนี้ตัวอะไรอะ
ลองหน่อยนะ
ฮะ อ่ะ อ้าวเอฟเฟกต์หาย อ๋อให้1ชีวิตเราโอเคได้แค่1ชีวิต <laughs> บอยมึงทำหนึ่งชีวิตกูตายไปแล้วบอย
คิวมึงรัวเลยก่อนกูทับคิวรัว
อันนี้ดาบก็โอเคอยู่นะแต่ว่าเรามีดาบยูนิคอร์นแล้วยูนิคอร์นดีสุดอันนี้อะไรอ่ะ อันนี้เคลียร์ถ้าเราปาเนี่ยคือของในช่องเก็บของของเราอ่ะจะหายไปทั้งหมด โอ้ยบอกเลยถ้าบอยกวนตีแต่บอยจะเจอยาเมื่อกี้ปาใส่แล้วบอกว่าจะของหายทั้งตัวไปเลยเว้ย <laughs> อี มาใกล้หมดแล้วนะ7กล่องแล้วนะเฮ้ยเอาจริงๆไหมทุกคนผมว่า Lucky Block นี่มันสนุกมากเลยอะ บอกว่าสนุกไหม สนุกมากเลยอะ
ไม่มีของ OP ก็ผมก็ชนะไอทีไม่ได้ดิ
ถึงมันจะของไม่ OP แต่ว่าคือเขาทำทุกอย่างมาโอเคมากเลยนะไม่ว่าจะเป็นชุดซอมบี้
มันโอเคอะมันไม่ได้โหดไม่ได้โหดมากไม่ได้โกงมากอะไร
ใช่อันนี้เป็นปืนนะครับ อุ้ยปืน warp ทำไมของมันดีกว่าบอยจังเลยวะชอบจังเลยอ่ะ อุ้ยเล่น Lucky Block ลืมใส่ resource pack ก้อนเมฆเดี๋ยวก่อน ใส่ก้อนเมฆ dark ก่อนนี่ไงทุกคนเรา dark แล้วโอ้โหลืมใส่ได้ไงเป็นไงท้องฟ้าโคตรสวย แต่ว่าใส่ช้าไปมาใส่ตอนจะจบแล้วนะครับไม่เป็นไร
ยอดเพื่อน
อย่างน้อยก็ได้ใส่
มึงก็ตัดตอนช่วงแรกออกแล้วแค่เห็นช่วงนั้น
ขอบคุณ ดาบอะไรวะเนี่ย อันนี้เป็นดาบโอ้ตอนแรกนึกว่าดาบจะดีแต่ดาบมันใหญ่มากเลย ไม่เป็นไรไม่เอา
ช่วยด้วยช่วย
ตายไป อ๋ออย่าช่วยได้ช่วยได้ไงเนี่ยปืน <laughs> ยิงแล้ววับ เสี่ยงโชคก่อน ได้อะไรเอ่ยอู้ได้เพชรทอง
แก้วผมก็หมดแล้วรอ Mrteekung เปิดตอนนะครับทุกคน
3กล่องสุดท้ายนะครับทุกคน อันนี้หูเอลโอเคกล่องสุดท้ายเรียบร้อยหมดแล้ว โอเคครับเดี๋ยวเราก็ไปจัดของแล้วก็ไปสู้กับบอสไม้กันดีกว่านะครับเอาละครับตอนนี้พวกเราก็จัดของเสร็จแล้วผมจะสู้กับบอสไม้กันแล้วนะครับก่อนที่เราจะไปสู้กันนะทุกคนอย่าลืมกดไลค์และกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับผมว่า ว่าอะไรวะ <laughs> ว่ารู้สึกไงคลิปนี้ก็ได้แล้วแต่นะครับหรือว่าจะขอสู้กับอะไรก็ได้นะครับลองเม้นมาดูจะรีบลงไปทำแพ้เลยล่ะโอเคทุกคนเห็นไหมนี่ผมได้เปลี่ยน resource pack เป็นสีส้มนะครับดูดิโอ้โหคือแบบมันเป็นตอนกลางคืนสีส้มที่สวยมาก เดี๋ยวบอยต้องดูเดี๋ยวจบคลิปเดี๋ยวถ่ายให้บอยดูคือมันสวยมากถ่ายละโอเคมาบอยพร้อมยัง โอเคแป๊บนึงขอกินไอ้นี่ก่อน อมตะนะคือห้ามทำคิวนะอย่าไม่ตลกไม่ตลกโอเคมาพร้อมละอย่าบอย ครับคิวปรับมึงแพ้เลยหมันไส้
มาสู้
<laughs> โอเคมา1 2 3มาสู้กับบอสเลย มาบอส เอาบอสนั่งเอาบอสบอกขี้เกียจ บอสบอกขี้เกียจสู้ <laughs> หุ้ยดับเราตีแล้วติดไฟป่ะ บอสไม้ถ้าสู้กับบอสปวดนี่จะเป็นยังไงวะคงวิ่งเร็วมากเพราะว่าปวดวิ่งเร็วเอ๊ะหรือปวดบินได้ปะปวดมีปีกใช่ไหม
มา
ปวดมีปีกไหม
โอเคเหมือนกันนั่นมันจิ้งหรีดป่าวะ
<laughs> ถ้าทำไมเมื่อไหร่บอสมันจะตายเนี่ยโอเคตายแล้วอย่าเพิ่ง
เอาล่ะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
เอาเหรอ
มาเริ่มเลยมา1 2 3เริ่มเลยมา ย่า <laughs> เอ้ยมองไม่เห็นแย่ละแย่แล้วมองไม่เห็น แย่แล้วโอ้ยอันเข้าข้างหลัง
เฮ้ยไอตัวนั้นมันยุ่ง
เดี๋ยวบอสออกก่อนแป๊บนึง โอเคมาปิดบอสแล้วต่อ
มา
มา อีโอ้ย ตาบอดจะแพ้เลยเนี่ยเอาไปกิน โอ้ยไม่โดนเหรอ
ไม่โดน
นึกว่าอ่านทีว่าของไม่หายวะ
แล้วมึงโดนด่าแล้ว
เอ้ยเรียบร้อย
สลับไปเฉย
อ๋อแค่ของสลับโอ้จบแล้ว
ยอดเลยที
มาเรามาถอดเสื้อกันดีกว่ามา
กูเจ็บมาก
ถอดอะไรก่อนให้บอยเลือกแล้วกัน
หมวก
ไอ้ถอดต่อไป ถอดเสื้ออ่ะ
เย้
ชิบหายแล้วโอ้ยมันมาแรงจังเลยเนี่ยถอยไปก่อนโอ้ยธนูลืมเอาธนูในกล่องมา
มาดิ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 
เลือดรถไม่ทำจริง
มาดิ ไม่โดน
ไม่ลดก็หยุดก่อน ต่อไปถอดอะไร
เก่ง
ทิปเอาธนูในกล่อง
อ่ะโอเค
มาถอดละมา1 2 3เริ่ม เอ้ย ลดไหม
เลือดแตก
อ้าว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 เย้ โอ้โหคลิปนี้ทำไมบอยกาดจังเลยอ่ะโอ้เรียบร้อย
กูทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วฆ่ามึงได้มึงก็ตีชีวิตหนึ่ง
<laughs> โอเคนะครับวันนี้เราก็ปิดคลิปสวยๆด้วยท้องฟ้าสีส้มนะครับผมมันสุดยอดจริงเลยว่ะบอย
โอเคเอาสำหรับคลิปนี้ก็ชอบอยู่หมดแล้วก็ตะไคร้มาช่องผมจะได้คลิปหน้าบ๊ายบายเจอกันครับบ๊ายบาย
เหมือนแบบตอนที่เรารู้จักกันตอนนั้นนะบอย <laughs> โอเคบ๊ายบาย